คลิปนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศกันอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศรองเท้าด้วย เพราะว่าวันนี้ผมจะมา unbox review รองเท้า วิ่งอะไร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา unbox แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้า จะบอกว่ารองเท้าวิ่งดีหรือเปล่า ก็เป็นรองเท้า <coughs> มันเป็นรองเท้าวิ่งนั่นแหละ มันเป็นซีรีส์ที่เป็นรองเท้าวิ่งของแบรนด์ Asics มาก่อนนะครับ หรือว่าจนถึงปัจจุบันด้วย แต่ว่า มันได้มีการเอามารีเมคนะครับรีเมคก็คือทำใหม่ในปีนี้หรือว่าช่วงปีที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือ Asics Gel Kayano 14 นั่นเองนะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบครับ Kayano เนี่ยก็จะเป็นตระกูลของรองเท้าวิ่งสาย Support Cushioning นะครับ ในปีปัจจุบันปีที่ผ่านมาก่อน ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมาถึงรุ่น 30 แล้วนะครับ ปีนี้ก็น่าจะเป็น 31 แต่รุ่นที่ผมจะมาแกะกล่องเนี่ยก็คือ นี่ Gel Kayano 14 นะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้จะเป็นสี ยอดฮิตเลยอะ สี Cream black นะครับ ก็ มาดูกันเลย กล่องสไตล์ ASICS เลยครับ กล่องสีน้ำตาล มีป้ายนะ ป้าย size chart นะครับ คู่นี้จะเป็น 9.5 US 27.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็OrthoLite นะครับ เป็นเทคโนโลยีของ แผ่น insole นั่นเอง เปิดกล่องมาเลย โอ้โห ให้ดูกันก่อนรอบหนึ่ง อันนี้สี Cream black นะครับ Cream black ก็เป็นสีที่ผมว่าถ้าไม่นับพวกงาน collab อะครับ งาน collab กับพวกคีดพวกจาวอะไรพวกเนี้ยสีนี้แพงสุดนะ resale กันอยู่ ราคาก็เฉลี่ยสัก 8-9 พันนะตอนเนี้ยแต่จริงๆ ถ้าในช็อปที่เป็น Kayano 14 ตอนนี้ราคาป้ายก็จะอยู่ที่ 5,200นะครับ แต่พวก resale พวกเนี้ยมันจะไม่มีในประเทศไทยนั่นเอง เราก็ไปไล่ดูสเปคกันละกันนะครับ สเปคเนี่ยก็จะเป็นแบบ traditional จ๋าเลยนะครับ เป็นแบบย้อนยุคเลยนะครับ ดูจากด้านบนอีก เดี๋ยวผมจะแทรกภาพไปดูเนาะ มันกระพริบหน่อย ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตะข่ายแบบเป็น mesh ตะข่ายรูๆแบบหนาๆเลยอะเอากระดาษออกก่อนเนาะ คือย้อนยุคไป 14 ก็ตัวนี้ออกมาครั้งแรกก็คือปี 2008 2008 นี่มันย้อนไปประมาณ 16 ปีแล้วนะ 16 ปี แห่งความหลัง นะครับ ซึ่งการดีไซน์ของรองเท้าเมื่อก่อนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะรองเท้าวิ่งที่ผมมักจะเรียกว่ารองเท้าครูพละครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยรองเท้าที่เป็นสไตล์ลักษณะนี้นะครับ ผมจะเรียกเขาว่ายังไงเดี๋ยว old school daddy shoes มันกลับมาฮิตนะครับ อย่างผมมี Vomero 5 อีกตัวหนึ่งอ่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ฟังดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ดีไซน์ก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นตะข่ายแบบโบราณโบราณ <laughs> แบบเมื่อก่อนนะเทคโนโลยีเมื่อ 16 ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ Gel Kayano นะครับจะอยู่ตรงนี้ Kayano 14 นะครับ ลายเส้นตัวนี้ Tiger นะครับ เป็นของตัวสัญลักษณ์ยี่ห้อ Asics นะครับ ก็จะเป็นสีดำแล้วก็ไล่เฉดออกเป็นสีเทาๆนะ เป็นขีดตรงกลางสีเทา ขณะที่ตัวบริเวณ upper เนี่ยที่เป็น mesh กับตัวฟองน้ำข้างในเนี่ยจะออกเป็นสีครีมนะครับ ก็ตามชื่อของเขาเลยก็คือ Cream Black นั่นเองนะครับ นะไล่ไปให้ดู นะตัวเชือกรองเท้าก็นี่ผมว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีเดียวเลยมั้งที่ใช้มาจนถึงวันนี้เนาะเชือกรองเท้าก็เป็นแบบตัวกลมๆแบนๆแล้วก็เป็นสีครีมเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนก็จะเป็นแบบบุฟองน้ำหนาเลยนะตามสไตล์รองเท้า Support Cushioning นะบุฟองน้ำหนาเลย แล้วก็มีเขียนว่า Asics นะครับ ด้านหลังก็จะมีเจล เขียนว่าเจล อันนี้ดูให้ดูรอบๆ สวยๆนะครับ เนาะก็ระวังไปเกี่ยวอะไรแล้วกัน แต่ว่าแน่นอนแหละเรื่องวัสดุแล้วก็คุณภาพงานประกอบเนี่ยผมว่าเนี้ยบกว่ารุ่นใหม่ๆอีกนะ ทั้งที่อันนี้ก็เอามารีเมคนะครับ แต่ผมว่างานต่างๆ รอยเย็บรอยกาวอะไรเนี่ยแบบเนี้ยบจริงๆสำหรับตัวนี้นะ ถัดลงมาที่พื้นโฟมชั้นกลางหรือว่า midsole นะครับ midsole เนี่ยมันก็เป็นลักษณะโฟม EVA อ่ะคือก็พูดง่ายว่าเป็นเทคโนโลยีของเมื่อก่อนเลย แต่เอามาทำใหม่นะครับ เป็น EVA โฟมที่แบบ แน่นๆ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยอ่ะแต่เป็น 2 ชั้นนะ ผมอาจจะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับ sneaker นะ แต่ว่าไหนๆได้มาก็จะเอามาเล่าแบบ ในความรู้เท่าที่มีอ่ะ ลักษณะก็คือเป็น EVA แบบแห้งๆ แน่นๆ แข็งๆ หน่อย แต่ว่าชั้นบนส่วนที่เป็นครีมเนี่ยก็จะมีความนุ่มกว่านะครับ แล้วก็พระเอกของเจ้ารองเท้า ตัวตระกูล Nimbus Kayano ก็คือเทคโนโลยีเจลนั่นเอง นี่เทคโนโลยีเจลที่อยู่ตรงส้นเท้าแล้วก็มีด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยมันก็จะเปลือยให้เห็นเนื้อเจลด้วยนะ ให้เห็นเจลตรงนี้นะครับ ถัดมาดูที่ด้านล่าง ด้านล่างพื้นยางเอาโซก็จะแบบ เป็นรองเท้าแบบ โบราณนะ <laughs> เป็นรองเท้าโบราณจริงๆนะครับพื้นรองเท้าก็จะแบบค่อนข้างหนานะครับ ยางให้มาหนามากนะครับ เรื่องความทนทานผมว่าหายห่วงนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ใน รุ่นตระกูลพวก Nimbus พวก Kayano นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นแผ่นพลาสติก TPU นะครับ เทคโนโลยีของ ASICS เขาก็จะเรียกว่า IGS อะไรวะ Impact Guidance System ประมาณนี้ ก็คือเป็นระบบที่เป็นระบบพอมีคำว่า System กูก็ระบบเลยนะ เป็นตัวระบบ <laughs> เป็นตัวแผ่นที่ช่วยเสริมความมั่นคงนะครับ ในการลงเท้าในการเดินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมทั้งหมดของเจ้า Asics Gel Kayano 14 นั่นเอง เดี๋ยวผมจะไปลอง on feet สวมใส่นะครับ เล่าถึงความรู้สึกแล้วก็อาจจะไม่ได้มี fitting หรือว่าชุดอะไรมากนะ เพราะนี่คือชุดทำงาน แค่ถอดไทออกก็เอามารีวิวได้แล้วนะ เดี๋ยวลอง on feet แล้วก็อธิบายถึงความรู้สึกของการใช้งาน การสวมใส่ให้ฟังกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่เจ้าตัว Asics Gel Kayano 14 Cream Black คู่นี้แล้วนะครับสำหรับคู่นี้จะเป็นไซส์ 9.5 US 27.5 เซนนะครับ ก็บอกกันตอนนี้แล้วกันว่าคู่นี้ไม่ใช่ของผม <laughs> นะก็เป็นของเพื่อนที่ทำงานนะครับ ไซส์มันก็จะ over ไปนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องไซส์เนี่ย ผมคิดว่าสามารถใส่ตรงไซส์ได้นะ ตรงไซส์ก็คือตามที่รองเท้ารุ่นอื่นที่ใส่เลยนะครับ เพราะว่าอย่าง 9.5 เนี่ยผมว่าเหลือเยอะไปหน่อย เหลือนิ้วโป้งกดลงนะครับก็อีกนิดนึง แต่ว่าก็ใส่ได้ถ้าใครเท้าบานๆแล้วต้องการความสบายไม่ได้ต้องการความกระชับนะครับ ก็อาจจะบวกสัก 0.5 ก็ได้นั่นเอง Feeling นะครับก็ คือก็เป็นเทคโนโลยีย้อนยุคไป 16 ปีที่แล้วอะครับ ข้อดีคือมันจะแบบหน้ากว้างนะครับหน้า toe box เนี่ยค่อนข้างกว้าง แต่ว่าตัวโฟมเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบนุ่มเหมือนตระกูลแบบปัจจุบันอย่างพวก FlyteFoam หรือว่าพวกในอันนี้พูดถึง ASICS นะครับ พวก FF Blast Plus FF Blast Plus Eco อะไรใน Nimbus เนี่ยพวกนั้นจะนุ่มนะครับ แต่เนี่ยเป็นโฟมแบบ EVA ก็กดไม่ลงแทบไม่ลงเลยอะผมกดให้ดูไม่อยากกดเยอะรองเท้ามันแพงนะ ประมาณนี้แต่มันไม่ได้นุ่มแบบอย่างนั้นนะครับมันผมว่าส่วนหนึ่งที่นุ่มเนี่ยมันน่าจะนุ่มมาจากตัว insole ด้วยเพราะแผ่น insole นะครับจะเป็นของ OrthoLite คือสัมผัสได้เลยว่าเท้าที่สัมผัสลงไปบน soft หรือว่า insole เนี่ยมันจะนุ่มสบายเท้ามาก แต่ถ้าพูดถึงตัวโฟมแล้วอ่ะผมว่าก็ ไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็ถือว่าเดินแล้วก็ใส่ได้สบายนะครับ แต่ถ้าในมุมส่วนตัวผมว่าถ้าเทียบกับ Vomero 5เนี่ยความนุ่มใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า Vomero 5จะเบาแล้วก็น่าจะนวลๆสบายเท้ากว่านี้นิดหนึ่งแต่อันนี้ก็ถือว่าสบายนะ คิดว่าเดินหรือว่ายืนทั้งวันได้แบบไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับ ก็ fitting ไม่มีอะไรเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดทำงานของผม เพราะฉะนั้นก็ให้ดูประมาณนี้ดูใกล้ๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสวมใส่ ก็ ต้องบอกกันเลยว่ามันเป็นรองเท้าที่เอามารีเมคใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆ มันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ เก่านะครับ ไปประมาณ 15-16 ปีแล้ว แต่ว่าเรื่องความสบายผมว่ายังได้อยู่ ถือว่ายังได้อยู่ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้ลองชั่งเนาะไม่มีเครื่องชั่ง แต่การเดินหรือว่ายืนนานๆเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพรวมให้ดูของการออฟฟิศสวมใส่สั้นๆกันนิดนึงแล้วกันนะครับ สรุปท้ายคลิปกันนิดนึง โคตรเท่อะ และนั่นก็เป็นภาพรวมนะครับของสเปครายละเอียดต่างๆนะครับ ความสวยงามแล้วก็ความรู้สึกของการสวมใส่ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งในท้ายคลิปนะครับว่ารุ่นนี้ผมเชื่อว่าใส่ตรงไซส์ได้สบายนะครับ เพราะว่ารองเท้า ASICS ใน ยุคแบบย้อนยุคแล้วกันเนาะมันจะค่อนข้างแบบคูพลานิดหนึ่งอ้วนๆหลังคาสูงๆหน้าป้านๆกว้างๆนิดนึงอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าใส่สบายเลยเนี่ยพวก heel counter อะไรก็จะเป็นแบบยุคโบราณอ่ะเนี่ยเป็นทรงอย่างนี้แข็งๆเลยนะครับก็เท่ดีนะครับอันนี้ก็บอกไปแล้วนะเมื่อสักครู่มันไม่ใช่ของผมเป็นของเพื่อนที่ทำงาน นะจริงๆเล็งไว้นานแล้วล่ะแต่ว่าพอดีสอย Vomero มาก่อนก็เลยแบบอันนี้พักไว้ก่อนแล้วไงเดี๋ยวผมจะถ้ามีโอกาสนะครับจะเอามาเปรียบเทียบกับ Nike Vomero 5 อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับว่าความรู้สึกของการสวมใส่ใช้งานการเดินอะไรเงี้ยมันแตกต่างหรือว่าแบบไหนดีกว่ากันแบบไหนเดินได้ดีกว่ากันส่วนเรื่องความสวยก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ผมว่า โอ้โห เก๋าอะช่วงนี้เนาะตั้งแต่ปีที่ผ่านมา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์ของ Old School ลักษณะนี้ Daddy Shoe นี่มาแรงเหลือเกินนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับก็ นานๆทีก็จะมีรองเท้าอื่นๆมาแทรกอย่างนี้บ้างแล้วกันนะครับแบบว่าเพิ่มจำนวนวิดีโอในช่องนะ เผื่อมีใครจาก วงการอื่นแวะเวียนมาเห็นก็ จะได้แอบมาติดตามหน่อยนะหลักๆก็ยังเป็นรองเท้าวิ่งเหมือนเดิมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืม Subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปถ้าชอบ บ๊ายบายไปแล้วครับสวัสดีครับ